ธรรมะรวมพลังสู่พุทธนิกายบทที่สอง ในเย็นของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้าได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกจะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์อย่างนี้ว่า นิยามของคำว่าพุทธนิกายนั้นเป็นแบบไหนหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาอธิบายถึงสภาวธรรมของพุทธนิกายให้ลูกได้ฟังและทำความเข้าใจด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะได้ทราบว่าการรวมเป็นหนึ่งเดียวเข้าสู่พุทธนิกายนั้นเป็นแบบไหน อะไรคือพุทธนิกาย และจะได้นำธรรมนี้ไปเผยแผ่แก่จิตทั้งหลายได้รู้ตามด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ก็ดีแล้วล่ะนะ ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดี ฟังให้เข้าใจ แล้วก็น้อมไปพิจารณาให้ตื่นรู้ตาม นำไปเผยแผ่ให้จิตทั้งหลายได้เข้าใจในเรื่องของพุทธนิกายกันเถิด พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย นิกายนั้นเป็นภาษาสมมุติที่เรียกกัน แล้วก็หมายถึงกลุ่มถึงคณะถึงผู้คนหลายคนที่เป็นกลุ่มเป็นคณะนะลูก กลุ่มนี้คณะนี้ มีความเชื่อแบบนี้ศรัทธาแบบนี้ ปฏิบัติแบบนี้ กลุ่มนั้น คณะนั้น มีการเชื่ออย่างนั้น ศรัทธาอย่างนั้น ปฏิบัติอย่างนั้น เขาก็เรียกว่า นิกายนั้น นิกายนี้ ก็เรียกชื่อไปตามเหตุ ของสภาวธรรมของกลุ่มคณะนั้นๆนะลูก ลูกเอ๋ย เช่นนิกายมหายาน ที่เรียกมหายาน ก็เพราะถือว่าเป็นนิกายที่จะบำเพ็ญปฏิบัติ ตามรอยแห่งองค์พระโพธิสัตว์ เป็นยานใหญ่ที่จะนำพาดวงจิตมากมาย เข้าสู่พระนิพพาน เมื่อเป็นยานใหญ่ก็เลยเรียกมหายาน นิกายเถรวาท เรียกนิกายเถรวาทก็เพราะว่า เป็นธรรมเป็นคัมภีร์ที่ บันทึกบัญญัติถ่ายทอดมาจากพระเถระทั้งหลาย ซึ่ง เป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นนักบวชนักปฏิบัติที่เป็น พระเถระ ได้กล่าวถึง เรื่องราวต่างๆคำสอนต่างๆที่เราตถาคตได้สอนเอาไว้ และถ่ายทอดคัมภีร์นั้นโดย พระเถระทั้งหลาย จึงเรียกเถรวาท เช่นนี้ล่ะลูก ก็เลยกลายเป็น คณะนั้นหมู่นั้นปฏิบัติตามมหายาน คณะนั้นหมู่นั้นปฏิบัติตามเถรวาท ก็เลยเป็นอย่างนี้เช่นนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลก ได้ตรัสรู้ธรรมสำเร็จแล้ว ได้สร้างศาสนาขึ้นมา อย่างแข็งแกร่งมั่นคง จนเกิดมีหมู่มีคณะขึ้นมา มีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นกลุ่มเป็นคณะ ฉะนั้นจึงเรียกตามศัพท์สมมุติว่า พุทธนิกาย เพราะเป็นนิกายแห่งพุทธะ เป็นนิกายแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหมู่เป็นคณะ ของพระพุทธเจ้าโดยตรงปฏิบัติโดยตรง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ก่อเกิดขึ้นในโลก ก็มีเพียงแค่กลุ่มเดียวคณะเดียวนั่นแหละลูก ไม่มีแตกออกเป็นสองเป็นสาม แต่เมื่อเวลาผ่านไปองค์พระพุทธเจ้า เข้าสู่พระนิพพานแล้ว จึงค่อยแตกกิ่ง ออกมาเป็น เถรวาทเป็นมหายาน เป็นนิกายปลีกย่อยในมหายาน ในเถรวาทอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อพระพุทธศาสนานั้น มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แต่ว่าบัดนี้นั้น ได้แตกแยกกันออกไปตามยุคตามสมัย ตามเหตุเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่อยู่แล้ว ดวงจิตทั้งหลายก็ปฏิบัติตามที่ตนนั้น รู้และเข้าใจ ตามจริตวิสัยตามความสะดวก แตกแยกกันออกไป แต่ลูกเอ๋ย บัดนี้นั้น เราตถาคตได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในกึ่งศาสนานี้ ด้วยสภาวธรรมของ ธรรมกึ่งพุทธกาล ด้วยสภาวธรรมของพระพุทธเจ้าน้อย เพื่อกลับมาจุดช่วย ดวงจิตทั้งหลายในกึ่งศาสนานี้ เราตถาคต ได้วางงานของเราในการฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ไว้ในกึ่งศาสนา และกลับมาปลุกจิตทั้งหลายให้ตื่นรู้ นำพาจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ด้วยสภาวธรรมของพระพุทธเจ้าน้อย พระธรรมกึ่งพุทธกาล ทางพ้นทุกข์ในกึ่งศาสนานี้ ด้วยเส้นทางแห่ง สัมมาสัมพุทธปัจฉิมาสัมพุทธะ ฉะนั้นเมื่อเราตถาคต กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในรูปแบบของธรรมกึ่งพุทธกาล ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธปัจฉิมาสัมพุทธะ รวมพลังของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ สายตรงจากพุทธะลงมาแล้ว แล้วก็ได้วางรากฐานแห่งธรรมกึ่งพุทธกาลแล้วอย่างมั่นคง ได้มีธรรมกึ่งพุทธกาล ชี้บอกทางอย่างชัดเจน ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้เข้ากับยุคกับสมัย อีกครั้งหนึ่งในกึ่งศาสนานี้ ก็เลยเท่ากับว่า ตอนนี้พุทธะได้กลับมาแล้ว ในกึ่งศาสนา ประตูนิพพานได้เปิดออกอีกครั้งหนึ่ง ในกึ่งศาสนานี้ เพื่อที่จะฉุดช่วยดวงจิต มากมายในวัฏสงสารนี้ ให้ได้หลุดพ้น จึงได้รอบได้เวลาแล้ว ที่จะต้อง ค่อยๆรวบรวมชาวพุทธศาสนิกชน ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนิกายไหนๆก็ตาม เป็นสำนักใดๆก็ตาม อยู่ในประเทศใดอยู่ที่ไหนก็ตาม จะค่อยๆรวบรวมรวบรวมเข้าสู่ ธรรมกึ่งพุทธกาล เข้ามาสู่พุทธนิกาย นิกายอันมีเราตถาคต เป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าคณะ เป็นศาสดาเป็นผู้นำทางทุกคนด้วย ธรรมกึ่งพุทธกาล เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ก็ด้วยว่าองค์พระพุทธเจ้าได้กลับมา ในรูปแบบของธรรมกึ่งพุทธกาลรูปแบบของพระพุทธเจ้าน้อย ได้เปิดประตูพระนิพพาน ได้กลับมาฟื้นฟูพระศาสนา และฉุดช่วยดวงจิตแล้ว ฉะนั้นจิตทั้งหลายจึงควรกลับมาสู่ พุทธนิกายกลับมาสู่ หนทางแห่งพุทธะโดยตรง เพื่อจะอาศัยทางเส้นนี้เป็นทางลัด เข้าสู่พระนิพพาน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกนั้น เมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว พอจะเข้าใจแล้วหรือยังเล่า ว่านิยาม หรือความหมายสภาวธรรมของ พุทธนิกายนั้นเป็นเช่นไร จงอธิบายธรรมนั้นมาเถิดลูก
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจบ้างแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่านิกายนั้นก็คือหมู่คือคณะคือกลุ่ม ที่มีความเห็นอย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้น เมื่อพระพุทธองค์นั้นได้ก่อเกิดขึ้น ก็มีเพียงแค่กลุ่มเดียวคณะเดียว คือคณะของพระพุทธเจ้า คือพระพุทธศาสนา แต่เมื่อพระองค์เข้าพระนิพพานไปแล้ว จึงแตกกิ่งก้านออกไปเป็นนิกายต่างๆ และบัดนี้นั้น พระองค์ก็ทรงเสด็จกลับมา ในสภาวธรรมของธรรมกึ่งพุทธกาล และพระพุทธเจ้าน้อย ในเส้นทางลัดกลับคืนสู่พระนิพพานในสายธรรม สัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ประตูพระนิพพานได้เปิดออกแล้ว จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ดวงจิตทั้งหลาย จะได้กลับเข้ามาสู่พุทธนิกาย ซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดา เป็นผู้นำ นำด้วยธรรมกึ่งพุทธกาล และจะนำพาดวงจิตทั้งหลาย เข้าสู่พระนิพพาน ในกึ่งศาสนานี้ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าสภาวธรรมของพุทธนิกายนั้นเป็นเช่นไร และเพราะเหตุใด จิตทั้งหลายจึงจะต้องหลั่งไหลกันเข้ามาในพุทธนิกาย ต้องมารวมเป็นหนึ่งเดียว พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ที่ลูกนั้นก็พอเข้าใจแล้ว นิยามของคำว่านิกายก็เป็นเช่นนี้แหละลูก หากผู้ไม่รู้ความหมาย ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็จะคิดไปกันใหญ่ว่าคำว่านิกายเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่ใหญ่โตเป็นอะไรที่สำคัญมาก แต่หากรู้และเข้าใจ ความหมายของคำว่านิกาย มันก็เป็นเพียงแค่สมมุติคำพูดคำพูดหนึ่ง ที่สามารถจำแนก แบ่งแยกกลุ่มแบ่งแยกคณะให้ชัดเจน จะได้เรียกถูก จะได้รู้สมมุตินั้นว่าเขาดำเนินแบบไหนปฏิบัติแบบไหนเท่านั้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย คำว่านิกายในที่สุดแล้วก็เลยไม่มีอะไรหรอกลูก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ตั้งอยู่ได้แล้วก็ดับไปได้ จากไม่มีก็สามารถมีขึ้นมาได้ จากที่มีแล้วก็ดับไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน แม้แต่เราตถาคต ที่ตรัสรู้และเผยแผ่ธรรมสอนสั่งธรรม สอนสั่งพระพุทธศาสนาไว้ ในโลกใบนี้ ศาสนาแห่งเราตถาคต ก็จะอยู่ในโลกใบนี้ถึงเพียงแค่ ห้าพันปี จากนั้นศาสนา ก็จะหายไปจากโลก รอเวลาผ่านไปยาวนาน จึงมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ ก็เกิดขึ้นใหม่ แล้วสร้างศาสนาขึ้นใหม่ เห็นไหมเล่าพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แม้แต่ศาสนาก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เขามาชั่วคราวแล้วเขาก็จะหายไป นี่คือสภาวธรรมธรรมชาติในวัฏสงสาร ลูกเอ๋ย ในเรื่องของนิกายต่างๆก็เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงยัง เผยแผ่ประกาศธรรมทรงยังมีธาตุขันธ์อยู่ ดำรงชีวิตอยู่ ก็ไม่มีนิกายอะไรเกิดขึ้น เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้านิพพานแล้ว ก็เลยเกิดความเห็นต่าง ความเข้าใจต่างกันไป จึงเกิดนิกายขึ้นมา แบ่งออกมา เป็นสองนิกาย และเมื่อเวลาผ่านไปก็มีความเห็นต่างอีก ก็แบ่งออกไปแตกออกไปเรื่อยๆ นิกายบางนิกายเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ในเวลาไม่นานนัก นิกายบางนิกายเกิดขึ้นแล้วก็อยู่นาน ให้ผู้คนได้เรียนรู้ศึกษาตาม แต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นในยุคนี้สมัยนี้ ได้รอบได้เวลาแล้วที่เราตถาคต กลับมาประกาศธรรมอีกครั้งหนึ่งด้วยธรรมกึ่งพุทธกาล ด้วยสภาวธรรมของพระพุทธเจ้าน้อย จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ถึงรอบแล้วที่นิกายต่างๆทั้งหลาย จะต้องกลับเข้าสู่พุทธนิกาย เพื่อเรียนรู้ธรรมโดยตรงเพื่อมุ่งตรงต่อความหลุดพ้นจะได้ไม่เสียเวลา ยุคนี้ได้รอบแล้ว ที่พุทธนิกายจะมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และไม่ว่าจะเป็นศาสนา ไม่ว่าจะเป็นนิกายต่างๆ เกิดขึ้นตามสมมติดับไปตามสมมติ และไม่ได้เกิดเพื่อเชิดชูเกียรติของใคร ไม่ได้ดับไปเพื่อกดข่มใคร แต่เขาเกิดขึ้นตามเหตุและดับไปตามเหตุ สิ่งที่เกิดประโยชน์มากที่สุดก็คือ บุคคลผู้น้อมตามปฏิบัติตาม ทำคำสอนแนวทางการปฏิบัติ และสามารถทำให้จิตของตนเลื่อนระดับขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ จนลดละกิเลสจนหมด และเข้าสู่พระนิพพาน บุคคลผู้นั้นล่ะลูก สามารถอาศัยเวลาช่วงสั้นๆ ในหลักธรรมคำสอนในศาสนา ในนิกายนั้นๆ ในการฝึกฝนตนจนพ้นสมมติเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้น ทำประโยชน์สูงสุดให้เกิดขึ้น ในขณะที่สมมุติมีศาสนาสมมุติมีนิกายนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นศาสนาก็มาเพียงชั่วคราวเพื่อเปิดทางให้ลูกทั้งหลายนำทางลูกทั้งหลาย นิกายต่างๆก็เกิดขึ้นมาเพื่อให้ลูกทั้งหลายได้ฝึกฝนตนเอง ได้ทดลองทดสอบขัดเกลาสติปัญญา แล้วก็มีทั้งนิกายที่สอนถูกและสอนผิด สอนดีและก็สอนไม่ดี ลูกทั้งหลาย ก็อาศัยเอาว่า จะสามารถที่จะข้ามผ่านบททดสอบ เรียนรู้เข้าใจตามความเป็นจริงแล้วหลุดพ้นได้หรือเปล่า เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ในที่สุดก็ไม่มีอะไรเป็นอะไรหรอกลูก ทุกอย่างก็เป็นธรรมดาเช่นนั้นอย่างนั้นเอง จงเห็นและเข้าใจตามความเป็นจริงเช่นนี้ แล้วกลับมาที่ตัวของตน มาพิจารณาดูตัวดูตน ดูกิเลสในตน ดูศีลธรรมสมาธิปัญญาในตน ฝึกฝนตนเพื่อพ้นทุกข์เถิดลูก เพราะศาสนาก็มาชั่วคราว เพราะนิกายต่างๆก็มาแค่ชั่วคราว ลูกจงหาคำสอนที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็พาตนให้หลุดพ้น คำสอนที่ถูกต้องที่สุดนั้น แน่นอนละลูก ว่าจะต้องเป็นคำสอนที่ส่งตรงจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนที่สอนและจะพาให้เดินทางกลับเข้าสู่พระนิพพานพ้นจากความทุกข์ได้ง่ายได้ลัดที่สุด ก็จะต้องเป็นการเดินตามรอยองค์พระพุทธเจ้าโดยตรง ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้กึ่งศาสนาแล้ว องค์พระศาสดามาเปิดทางชี้ทางแล้ว จงตั้งมั่นตั้งใจ ดำเนินปฏิบัติไปตามรอยแห่งธรรมกึ่งพุทธกาลเถิดลูก และลูกทั้งหลาย ก็จะได้รับการหลุดพ้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย พุทธนิกายได้เกิดขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่ง เพื่อฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายในกึ่งศาสนา นำพาดวงจิตผู้อธิษฐานดีแล้ว เข้าสู่พระนิพพาน เช่นนี้ล่ะลูก พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรือยังเล่า จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งใจทำหน้าที่เผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล เพื่อรวบรวมดวงจิตทั้งหลาย เข้าสู่พุทธนิกาย เพื่อหลุดพ้นในกึ่งศาสนานี้ ก่อนที่เวลาจะหมดไป พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ